บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งชุดที่หกคำที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ คออะคะ คะไม้เอกค่ะ ค่ะ คะน้า คออะคะ นออานา นาไม้โทนะ คะน้า คัด คออะคะ คะดอคัด คัด คั่ว คออัวคัว คัวไม้เอก คั่ว คั่ว ค้า คออาคา คาไม้โท ค้า ค้า คาง คออาคา คางอคาง คาง คำ คออำคำ คำ ค่ำ คออำคำ คำไม้เอก ค่ำ ค่ำ คำนับ คออำคำ นออะนะ นะบอนับ คำนับ คิด คออิคิ คิดอคิด คิด คิ้ว คออิคิ คิวอคิว คิวไม้โท คิ้ว คิ้ว คืน คออือคือ คือนอคืน คืน คือ คออือคือ คือ คุก คออุคุ คุกอคุก คุก คุย คออุคุ คุยอคุย คุย คู คออูคู คู คู่ คออูคู คูไม้เอก คู่ คู่ เค็ม คอเอะเคะ เคะมอเค็ม เค็ม เคย คอเออเคอ เคยอเคย เคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ